ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะลูกค้า วันนี้นิชาจะมานำเสนอ ฝาสักเก่านะคะ ชุดนี้ค่อนข้างจะ สวยนะลูกค้านะ นี่นะคะ เรามามองข้างๆกันนะคะ นี่ความสวยงามก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ ฝานี่นะคะเห็นไหมคะ ความสวยนะคะจะเป็นอย่างนี้นะคะ ชุดนี้นิชารวมนะคะ เหมารวมทั้งหนานะคะ
ขึ้น
หนา2 เซนจนถึง บางอยู่ที่เซนกว่าๆนะลูกค้านะ ทั้งหนาและบางอยู่รวมกันนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ จะมีตั้งแต่หน้า5นะคะ ลูกค้าหน้า4นี่แถมไปนะคะ หน้า4แถมนะคะ มีหน้า5หน้า6แล้วก็หน้า7นะคะ แล้วก็หน้า8นะคะ ลูกค้าส่วนมากจะเป็นหน้า8นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ หน้า8สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า นะคะ สวยๆอย่างนี้เลย เรามาจัดเหมากันอยู่ที่ยกละ 7,000นะคะ ลูกค้าเอาแบบถูกสุดเลยนะคะ ลูกค้า มาจัดโปรถูกสุดเลยมาชุดเนี้ยนะคะ ทั้งหนาแล้วก็บางนะคะ ยกละ 7,000นะคะ ลูกค้า จะมีทั้งหมดอยู่ที่4ยกนิดๆนะคะ ลูกค้านะนิชาจะ เกินไม่คิดนะคะ คิดแค่4ยกเป๊ะแล้วกันอ่ะ เกินคือแถมไปนะคะ ลูกค้านะ4ยกนิดๆนะคะ ความหนามาดูความหนากัน ความหนาเราก็จะอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า2เซนนะคะ2เซนมีนะคะมีอยู่ประมาณสัก10 แผ่นนะคะ ลูกค้านะสำหรับ2เซนนอกนั้นก็จะอยู่ที่ว่า เซนนะคะ ประมาณ เซนกว่าๆนะคะ ลูกค้านะ สำหรับความหนานะคะชุดนี้นะคะหน้า8ด้วยนะคะ ลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะสำหรับยกละ 7,000นะคะ ลูกค้า มีทั้งหมด4ยกก็แล้วกันนะคะ นิดๆเราไม่คิดนะคะ ลูกค้า ทั้งหมดจะมีอยู่121แผ่นนะคะ121แผ่นเรา นะคะ ลูกค้า โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้า